ประวัติศาสตร์ลาว เอกราชและเอกภาพ ปี 1945 ถึง 1957 ตอนที่ 2 อาณาจักรลาว เมื่อการเข้ายึดครองเสร็จสิ้นสมบูรณ์ ฝรั่งเศสเริ่มลงมือวางโครงสร้างการบริหารขึ้นอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้พวกเขาตระหนักว่าการวางกรอบแห่งรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องจำเป็น กรอบที่ทางการฝรั่งเศสหวังไว้ก็คือการดำรงความเป็นสหพันธรัฐฝรั่งเศสไว้ โดยในระดับหนึ่ง ฝรั่งเศสยอมให้ปกครองตนเอง และยอมให้มีการจัดตั้งรัฐบาลที่มาจากชนชั้นนำที่สมคบร่วมมือกับฝรั่งเศส คณะกรรมการร่วมฝรั่งเศสลาวประชุมกันในเดือนกรกฎาคม ในรายงานระบุว่ามีการวางพื้นฐานข้อตกลงชั่วคราว ซึ่งลงนามร่วมกันเมื่อเดือนสิงหาคม 1946 โดยยอมรับอย่างเป็นทางการว่า ลาวเป็นประเทศที่มีเอกภาพเป็นหนึ่งเดียว และมีระบบกษัตริย์ปกครองภายใต้รัฐธรรมนูญ และอยู่ภายใต้สหพันธรัฐฝรั่งเศส ข้อตกลงลับที่เกิดขึ้น คือเจ้าบุญอุ้มณจำปาศักดิ์จะดำรงตำแหน่งเป็นผู้ตรวจการของอาณาจักรไปจนตลอดชีวิต เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกับการที่พระองค์ยอมสละราชบัลลังก์จากการเป็นเจ้ามหาชีวิตของอาณาจักรจำปาศักดิ์ซึ่งเคยเป็นเขตปกครองต่างหาก หลังจากนั้นมีการประชุมตามมาอีกมากมายหลายครั้ง โดยครอบคลุมปัญหาเฉพาะด้าน เช่นการคลัง ความร่วมมือกันทางด้านการทหาร งานสาธารณูปโภค กองกำลังทหารและตำรวจซึ่งเคยเป็นชาวฝรั่งเศส ตอนนี้มีการจัดตั้งกองกำลังป้องกันแห่งชาติลาว และกองกำลังตำรวจลาวขึ้นแทน บทบาทของหน่วยงานที่ตั้งขึ้นใหม่ทั้งสองหน่วยนี้ นอกจากจะทำหน้าที่ป้องกันแนวชายแดน และดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยภายในตามลำดับแล้ว พวกเขายังต้องให้การศึกษาแก่ประเทศชาติ โดยจัดฝึกฝนอบรมทางด้านศีลธรรม หน้าที่พลเมือง การทหาร และงานเทคนิคต่างๆด้วย อย่างไรก็ตามฝรั่งเศสยังคืนอำนาจให้อย่างจำกัดหน้าที่ความรับผิดชอบ ไม่เฉพาะทางด้านการทหารและการต่างประเทศเท่านั้น ที่ยังคงอยู่ในมือของฝรั่งเศส แต่ในเรื่องอื่นๆมากมาย นับตั้งแต่ศุลกากร การไปรษณีย์ ธรณีวิทยาและเหมืองแร่ ยังคงอยู่ในความรับผิดชอบของฝรั่งเศสด้วย รัฐบาลลาวรับผิดชอบเฉพาะงานบางอย่าง เช่นการสาธารณูปโภค การเกษตร สาธารณสุข และการศึกษา ที่จริงแล้วโครงสร้างการบริหารแบบดั้งเดิมของสหพันธรัฐอินโดจีน ยังคงดำรงอยู่อย่างมีนัยสำคัญทีเดียว ตำแหน่งข้าหลวงใหญ่เปลี่ยนเป็นผู้สำเร็จราชการฝรั่งเศสประจำลาว ส่วนตำแหน่งเจ้าแขวงซึ่งใช้มาตั้งแต่ก่อนสงคราม เปลี่ยนมาเป็นผู้ว่าการ ซึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 12 แขวง ผู้ว่าการแขวงยังได้รับมอบหมายให้ดูแลการทำงานของกระทรวงที่ทำหน้าที่ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับกิจการของสหพันธ์ ดังนั้นอำนาจที่แท้จริงจึงไม่ได้อยู่ที่นายกรัฐมนตรี แต่อยู่ที่ผู้สำเร็จราชการชาวฝรั่งเศสซึ่งมีอำนาจที่จะคัดค้านแม้กระทั่งพระราชกฤษฎีกา จึงไม่น่าแปลกใจแต่อย่างใดที่กลุ่มลาวอิสระจะประณามสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรง อย่างไรก็ตามอาณาจักรลาวใหม่ ได้เริ่มก่อรูปก่อร่างขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป ในเดือนพฤศจิกายน ปี 1946 ในการประชุมที่วอชิงตัน ประเทศไทยถูกบังคับให้คืนดินแดนทั้งหมดที่ได้มาในปี 1941 ในขณะเดียวกัน การเตรียมการเพื่อการเปิดสมัยประชุมสภาก็รุดหน้าไป การเลือกตั้งทั่วไปซึ่งวางพื้นฐานอยู่ที่การให้ผู้ชาย มีสิทธิออกเสียงเลือกตั้ง มีขึ้นในเดือนธันวาคม โดยมีตำแหน่งรักษาการทั้งหมด 44 ตำแหน่ง ทั้งหมดเข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 15 มีนาคม ปี 1947 และนับตั้งแต่วันนั้นมา สภาได้ออกร่างรัฐธรรมนูญ ส่วนรัฐบาลทำหน้าที่บริหารงาน โดยคณะรัฐมนตรีรักษาการ ภายใต้การนำของเจ้าสุวรรณราช น้องชายซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องอีกคนหนึ่งของเจ้าเพชรราช หลังการอภิปรายอย่างกว้างขวางและโดยละเอียดก็มีการรับร่างและประกาศใช้รัฐธรรมนูญ นี่เท่ากับเป็นการรับรองสถานะของอาณาจักรลาว ว่าเป็นรัฐที่ปกครองตนเองและเป็นเอกภาพภายใต้สหพันธรัฐฝรั่งเศส และได้สร้างพื้นฐานสำหรับการช่วยเหลือของฝรั่งเศสเพื่อนำไปสู่เส้นทางที่ก้าวหน้าของประชาชน ศีลธรรม และวัตถุ กฎหมายกำหนดให้มีสภาแห่งชาติเพียงสภาเดียว ซึ่งสมาชิกสภามาจากการเลือกตั้งทั่วไป ดำรงตำแหน่งคราวละ 4 ปี ส่วนสมาชิกจำนวน 12 คนขององคมนตรี หรือ King's Council ทำหน้าที่เป็นศาลสูงสุด และเป็นสภาที่ทำหน้าที่ทบทวนร่างกฎหมายต่างๆ ในเดือนสิงหาคม มีการเลือกตั้งรักษาการสมาชิกสภาแห่งชาติจำนวน 35 คน และประชุมร่วมกันครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายน เจ้าสุวรรณราชได้รับการรับรองให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพร้อมกับคณะรัฐมนตรีอีก6คน นับเป็นคณะรัฐมนตรีชุดแรกของรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรลาว คณะรัฐมนตรีทั้งหมดมาจากตระกูลชนชั้นนำของลาว ชนชั้นที่ฝรั่งเศสต้องการให้อำนาจตกทอดมาถึง ในฐานะเช่นนั้น พวกเขาได้รับการศึกษาแบบฝรั่งเศสเหมือนกัน มีความภูมิใจในความเป็นเชื้อสายเจ้าเช่นเดียวกัน หลายคนสามารถสืบสายกลับไปถึงบรรพบุรุษที่มาจากราชวงศ์แห่งหลวงพระบาง เวียงจันทน์ หรือไม่ก็จำปาศักดิ์ พวกเขาให้ความสำคัญกับความเกี่ยวพันกันทางด้านท้องถิ่น อภิสิทธิ์ และตำแหน่งใดๆ คือสิทธิที่พวกเขาพึงจะได้รับ ครอบครัวที่อยู่ภายใต้ระบบอุปถัมภ์และการสร้างอิทธิพล คือศูนย์กลางของกลุ่มตระกูลต่างๆ ที่ขยายตัวออกไปของครอบครัวที่สัมพันธ์และพึ่งพากัน ถึงกระนั้นจำนวนครอบครัวเหล่านี้ก็มีไม่มากนัก จากกลุ่มชนชั้นนำทั้งหมดที่มีอยู่อาจจะประมาณสัก200ตระกูล มีน้อยกว่า20ตระกูลที่เข้าไปมีอำนาจทางการเมือง สำหรับการเมืองที่ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลไม่ใช่พรรค การเลือกคณะรัฐมนตรีต้องทำด้วยความรอบคอบ เพื่อให้เกิดความสมดุลระหว่างตัวแทนที่มาจากตระกูลที่มีอำนาจที่สุดทั้งจากทางภาคเหนือ กลางและใต้ และเนื่องจากกลุ่มตระกูลที่ถูกเลือกเข้ามานี้ คือผู้ที่มีอิทธิพลอย่างสูงต่อการเมืองของลาวต่อไปอีกกว่า2 ทศวรรษ จึงควรพิจารณาในรายละเอียดเกี่ยวกับตัวบุคคลต่างๆ ในคณะรัฐมนตรีคณะแรกนี้ น้องชายของเจ้าเพชรราช คือเจ้าสุวรรณราช นายกรัฐมนตรี เจ้าจินดาวงศ์ รัฐมนตรีภายในหรือมหาดไทย เป็นตัวแทนจากหลวงพระบาง กุอัมภัย กระทรวงศึกษาธิการและสาธารณสุข เลี่ยมอินศรีเชียงใหม่ กระทรวงการคลัง มาจากเมืองคอน และสวรรณเขตตามลำดับ ทั้งคู่ถูกมองว่าตกอยู่ภายใต้อิทธิพลทางการเมืองของหลวงพระบาง ส่วนรัฐมนตรีอีก3คน คืออู่ทองสุวรรณวงศ์ กระทรวงภายในและป้องกันประเทศ เป็นตัวแทนที่มีอำนาจจากครอบครัวชนชั้นนำจากเวียงจันทน์ เขามีความคิดแบบอนุรักษ์นิยมสุดขั้ว และยืนอยู่ข้างฝรั่งเศส เช่นเดียวกับกุอัมภัย รัฐมนตรีอีก2คน เป็นคนรุ่นหนุ่มที่มีความทะเยอทะยาน พวกเขาเห็นว่าการเมืองคือสนามไว้สำหรับเล่นและการเมืองคือวิถีที่จะนำมาซึ่งอำนาจและทรัพย์สินเงินทองให้กับตัวเอง ทั้งบองสุวรรณวงศ์ กระทรวงเศรษฐกิจ และกุวรวงศ์กระทรวงยุติธรรมศาสนาสังคมและงานสาธารณะ ได้ร่วมกันจัดตั้งพรรคสหภาพแห่งชาติลาวหรือ Lao National Union ซึ่งเป็นพรรคการเมืองที่ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการ และได้ออกหนังสือพิมพ์โรเนียวชื่อลาวใหม่ บองมาจากครอบครัวสุวรรณวงศ์ซึ่งเป็นสายหนึ่งที่มีอิทธิพลของกลุ่มตระกูลนี้เขาเป็นผู้หนึ่งที่ร่วมก่อตั้งขบวนการฟื้นฟูชาติหรือ Renovation Movement ก่อนที่จะขัดแย้งกับกลุ่มลาวอิสระ ส่วนกุวรวงศ์มาจากแขวงสวรรณเขต เขามุ่งมั่นที่จะสร้างกลุ่มของตัวเองขึ้นมาให้ได้ในเมืองหลวงนี้ ทั้งคู่ใช้สภาแห่งชาติเป็นเวทีที่จะวิพากษ์วิจารณ์การเมืองที่กำลังดำเนินอยู่ สำหรับพรรคสหภาพแห่งชาติลาวนั้นเป็นเพียงข้อตกลงชั่วคราวที่ถูกใช้เป็นก้าวแรกสำหรับการถ่ายโอนอำนาจอย่างสมบูรณ์จากฝรั่งเศสมาให้ลาว กลุ่มตระกูลชนะนิกรจากเวียงจันทน์คืออีกกลุ่มหนึ่งที่มีอำนาจและมีความทะเยอทะยานทางการเมืองโดยมีผุยชนะนิกร ประธานสภาแห่งชาติคนแรกเป็นผู้นำกลุ่มชนะนิกรลงมือขยายฐานอำนาจให้กับกลุ่มของตัวเองด้วยราคาที่พวกสุวรรณวงศ์ซึ่งเป็นผู้ดีมากกว่าต้องจ่าย ส่วนหนึ่งคือการใช้วิธีแต่งงานกับตระกูลอภัย แต่ภายในตระกูลชนะนิกรก็มีความแตกแยกกันคือ2คนอยู่ในเวียงจันทน์ส่วนอีก2คนไปเข้ากับกลุ่มลาวอิสระ ทางด้านสุวรรณวงศ์เลือกที่จะถอยห่างออกจากการแข่งขันนี้ การต่อสู้กันภายในเพื่อแย่งชิงสิทธิทางการเมืองในเวียงจันทน์ในอีกหลายปีต่อมานั้น ล้วนสะท้อนการแข่งขันเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจที่ยังคงดำเนินอยู่ระหว่างตระกูลชนะนิกรและพวกกับกลุ่มวรวงศ์ซึ่งรวมเอาภูมิหน่อสวรรค์และตระกูลจุลามณีเข้าไว้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มตระกูลที่มีอิทธิพลด้วย การต่อสู้เพื่ออำนาจและการหาประโยชน์จากตำแหน่งหน้าที่การงานระหว่างกลุ่มตระกูลต่างๆ กลายเป็นโรคร้ายเรื้อรังของการเมืองลาวในอีก3 ทศวรรษต่อมา โดยเฉพาะในเรื่องสิทธิทางการเมือง ในขณะที่ลาวกำลังถูกดึงเข้าสู่ยุคแห่งสงครามเย็นเพิ่มขึ้นทุกขณะ กลุ่มตระกูลเหล่านั้นต่างแข่งขันกันเพื่อการเข้าถึงแหล่งความช่วยเหลือทั้งทางด้านการเงินและสิ่งของจำนวนมหาศาลที่หลั่งไหลเข้าสู่ลาว ส่วนใหญ่มาจากสหรัฐอเมริกา ในช่วงเวลาดังกล่าว การแสวงหาเพื่อการแบ่งปันผลประโยชน์ให้แก่ส่วนตัว พรรคพวก และท้องถิ่น ดูจะเป็นเรื่องหลักมากกว่า และบ่อยครั้งทีเดียว ที่แท้จริงแล้วผลประโยชน์ของชาติกลับถูกละเลย รัฐบาลกลางอ่อนแอลง จากการที่กลุ่มตระกูลที่มีอำนาจ ปฏิเสธที่จะทำตามกฎเกณฑ์และมาตรการใดๆ ที่พวกเขาเห็นว่าจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อผลประโยชน์ของพวกเขา ที่จริงแล้วการเข้าร่วมทางการเมืองของกลุ่มครอบครัวชนชั้นนำทั้งหลายนั้น ดูเหมือนว่าเบื้องแรกก็เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตน และกีดกันกลุ่มตระกูลคู่แข่งเพื่อชิงความได้เปรียบ ลัทธิกลุ่มตระกูลและท้องถิ่นนิยมของพวกชนชั้นนำได้ฉุดรั้งการพัฒนาอัตลักษณ์และจิตสำนึกแห่งความเป็นชาติลาวไม่ให้มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แต่ถึงกระนั้นการสร้างชาติก็ยังเป็นความจำเป็นเหนือสิ่งอื่นใด สำหรับประเทศที่เต็มไปด้วยการแบ่งแยกทั้งทางด้านชนชาติและท้องถิ่น การถือตนเป็นชนชาติซึ่งมีวัฒนธรรมเหนือกว่าซ่อนเร้นอยู่ในคำต่างๆที่พวกลาวลุ่มใช้เรียกชนชาติอื่นๆ เช่นคำว่าข่าหรือข้าใช้เรียกพวกลาวเทิงและแม้วซึ่งหมายถึงป่าเถื่อนใช้เรียกพวกม้ง อย่างดีที่สุดที่พวกเขาอาจตีความได้ก็คือเป็นคำเรียกซึ่งไม่ได้มีความหมายอะไร และอย่างเลวร้ายที่สุดก็คือเพื่อเป็นการแบ่งแยกทางชนชาติ การสร้างวัฒนธรรมทางการเมืองแห่งชาติเพื่อชักชวนให้ชนชาติกลุ่มน้อยสามารถเข้ามามีส่วนร่วมหรือการดึงให้พวกเขาเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจระดับชาตินั้นทำน้อยมากหรือแทบจะไม่ได้ทำเลย กลุ่มชนชั้นนำทั้งหลายของลาวก็ไม่เคยแสดงให้เห็นว่า พวกเขามีความเป็นห่วงเป็นใยต่อประชาชนลาวลุ่ม ซึ่งเป็นประชากรส่วนข้างมากและส่วนใหญ่เลี้ยงชีพด้วยการเป็นชาวนา งบประมาณและบริการสาธารณะต่างๆของรัฐบาล เน้นหนักไปที่หัวเมืองใหญ่ เมืองหลวงของแขวงที่มีขนาดใหญ่กว่าและมีประชากรหนาแน่น ซึ่งประกอบไปด้วยฐานเสียงทางการเมืองของตระกูลสำคัญสำคัญเท่านั้น ถึงกระนั้นความล้มเหลวที่จะพัฒนาจิตสำนึก เพื่อความเป็นเอกภาพของชาติลาวให้เข้มแข็งในช่วงเวลาที่สำคัญนั้น ไม่ได้มาจากการขาดวิสัยทัศน์ของผู้นำกลุ่มตระกูลเสียทั้งหมด ส่วนหนึ่งต้องถือว่าเป็นความผิดของฝรั่งเศสและอีกส่วนหนึ่งมาจากความล้มเหลวของระบบกษัตริย์ที่ไม่สามารถเป็นจุดศูนย์กลางทางการเมืองที่เหนือกว่าและเข้มแข็งกว่าให้กับลัทธิชาตินิยมลาวได้ ก่อนปี 1940 ฝรั่งเศสไม่ได้มีความพยายามใดๆที่จะตระเตรียมชาวลาวให้มีความรับผิดชอบต่อทิศทางทางการเมืองของประเทศ ทางนี้ก็เพราะฝรั่งเศส ไม่เคยมองว่าลาวคือชาติชาติหนึ่ง ที่มีสิทธิเป็นของตนเอง แม้จนกระทั่งถึงปี 1946 แล้ว ฝรั่งเศสก็ยังถือว่า ลาวเป็นเพียงส่วนที่ถูกผนวกรวมเข้าไว้เป็นส่วนหนึ่งของแคว้นอินโดจีน สงครามอินโดจีนครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นเมื่อเดือนธันวาคมในปีเดียวกันนั้น หลังจากที่การเจรจาระหว่างเวียดมินและรัฐบาลฝรั่งเศสล้มเหลว ซึ่งอาจตั้งเป็นข้อควรสังเกตได้ว่า ฝรั่งเศสยังมุ่งมั่นที่จะคงไว้ซึ่งอาณานิคมของพวกเขาในอินโดจีน ซึ่งแตกต่างจากอังกฤษในพม่า หรืออเมริกันในฟิลิปปินส์ ข้อเสนอที่จะนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลง ในข้อตกลงชั่วคราวที่ทำขึ้น ระหว่างฝรั่งเศสและลาวนั้น เป็นแต่เพียงสิ่งที่ถูกฉาบไว้ภายนอกให้ดูสวยงามเท่านั้น จนกระทั่งถึงปี 1946 ฝรั่งเศสไม่มีความตั้งใจที่จะปลดปล่อยลาวให้เป็นอิสระอย่างแท้จริง การเจรจาเริ่มมีการประนีประนอมน้อยลง ด้วยการตัดสิทธิ์ฝ่ายลาวอิสระ ทั้งๆที่ตามรัฐธรรมนูญแล้ว ลาวมีสิทธิในการปกครองตนเอง แต่ฝรั่งเศสก็ยังควบคุมเกือบจะทั้งหมดเหมือนเมื่อก่อนสงคราม อย่างไรก็ตามฝรั่งเศสพยายามแก้ไขสิ่งที่ตนได้เคยละเลยไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการศึกษา มีการสร้างโรงเรียนประถมศึกษาเพิ่มขึ้น วิทยาลัยปาวีได้รับการยกระดับขึ้นจากเดิม ที่เคยเปิดสอนแค่เพียงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ก็เปิดถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย ในปีการศึกษา 1947 ในขณะที่มีการเปิดโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนต้น ที่ปากเซ หลวงพระบางและสวรรณเขต งบประมาณของประเทศจำนวน 17% นำไปใช้เพื่อการศึกษา โรงเรียนลาวจะหล่อหลอมจิตวิญญาณแห่งความเป็นลาว และเชื่อมร้อยเอกภาพแห่งชาติเข้าไว้ด้วยกัน เอกสารของทางรัฐบาลฉบับหนึ่ง เคยกล่าวอ้างเอาไว้ ซึ่งอย่างน้อยที่สุดก็เป็นการยอมรับสิ่งท้าทายที่จะเกิดขึ้นข้างหน้า นักเรียนที่เก่งที่สุดและพวกที่มาจากครอบครัวที่มีเส้นสายกับผู้มีอำนาจ จะถูกส่งไปเรียนต่อในระดับสูงที่เวียดนามและฝรั่งเศส ส่วนด้านการสาธารณสุขได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น มีโรงพยาบาลและสถานีอนามัยใหม่ๆเพิ่มขึ้น ทั้งๆที่บุคลากรที่มีคุณภาพทางด้านนี้ยังมีไม่พอเพียง มีความพยายามอย่างมากที่จะสอนเรื่องสุขอนามัยเบื้องต้น และมาตรการการป้องกันโรคให้แก่ประชาชน เนื่องจากภาษีรายได้ภายในประเทศ เก็บได้ไม่พอ ค่าใช้จ่ายในโครงการเกือบจะทั้งหมด มาจากเงินช่วยเหลือของฝรั่งเศส ปริมาณงานที่ต้องทำมีจำนวนมากมายมหาศาล แต่อุปสรรคที่เกิดขึ้นคือไม่มีการสร้างพื้นฐานที่สำคัญสำคัญอย่างพอเพียง ตั้งแต่ก่อนสงคราม การขาดแคลนเจ้าหน้าที่ผู้มีความรู้ และได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีพอ ที่จะไปบริหารประเทศที่การคมนาคมย่ำแย่ และมีหมู่บ้านมากกว่า 11,000 แห่งนั้น นับเป็นเรื่องที่กดดันอย่างมากทีเดียว ในเบื้องแรกมีข้าราชการพลเรือนประมาณ 400 คน กับช่างเทคนิคอีกประมาณ 700 คน ที่สามารถออกทำงานให้กับประเทศทั้งประเทศ และหลายคนในจำนวนนี้มีความรู้ที่จำกัดมาก การฝึกไปด้วยทำงานไปด้วย และการเรียกตัวทหารและตำรวจที่เป็นคนหนุ่ม ซึ่งยังขาดความชำนาญมาทำหน้าที่ในการสร้างชาตินั้น เป็นบทบาทที่พวกเขาแทบจะไม่เคยได้รับการฝึกฝนมาก่อนเลย การที่ฝรั่งเศสยังคงอยู่ในลาว เปิดโอกาสให้นักการเมืองลาวมุ่งสนใจแต่ประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าประเทศชาติ บุคคลเพียงคนเดียวที่จะสามารถทำหน้าที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นเอกภาพของชาติลาวได้ คือเจ้ามหาชีวิต แต่เจ้าศรีสว่างวงศ์ในตอนนั้น ก็มีพระชนพรรษามากแล้ว และดูจะขลุกอยู่กับพระชายาทั้ง15คนมากกว่า พระองค์คือชายชราที่มองว่า ฝรั่งเศสคือผู้ที่จะช่วยรักษาบัลลังก์ของพระองค์เอาไว้ และพึ่งพาการตัดสินใจในเรื่องต่างๆไว้ ที่เจ้าสว่างวัฒนา พระราชโอรสของพระองค์ ผู้ซึ่งยืนอยู่ข้างฝรั่งเศสอย่างเต็มที่ เจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์สามารถทำหน้าที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศลาวได้ หากเพียงแต่พระองค์ย้ายพระราชฐานจากหลวงพระบางมายังเวียงจันทน์ เนื่องด้วยเป็นเมืองหลวง ซึ่งเป็นศูนย์กลางในการบริหารและการเมืองของประเทศ และหากเพียงพระองค์ออกเยี่ยมเยียนประชาชนของพระองค์ให้มากขึ้น แต่โอกาสนั้นได้สูญเสียไปแล้ว เพราะพระองค์ยังคงประทับอยู่ที่หลวงพระบาง ในฐานะเจ้ามหาชีวิต พระองค์ไม่ได้ทรงทำอะไรเลย ที่จะเอาชนะความเป็นท้องถิ่นนิยม ที่สร้างความไม่ไว้วางใจ และความอิจฉาริษยา ระหว่างหลวงพระบางและจำปาศักดิ์ซึ่งยิ่งเพิ่มมากขึ้น พระราชวงศ์แห่งลาวยังคงยึดติดอยู่กับเมืองหลวงแห่งราชอาณาจักรของตน มิได้ทรงอยู่เหนือการเมือง แต่แยกตัวออกอย่างสิ้นเชิง จากชีวิตทางการเมืองของเวียงจันทน์ จึงทำให้เวียงจันทน์กลายเป็นรางวัลใหญ่ สำหรับกลุ่มตระกูลใดๆก็ตาม ที่สามารถเอาชนะการแข่งขัน เพื่อควบคุมระบบการเมืองแบบอุปถัมภ์ได้สำเร็จ กลางปี 1949 สถานะของฝรั่งเศสในอินโดจีนเริ่มอ่อนแอลง ฝรั่งเศสแสดงสัญญาณแห่งความล้มเหลวในการที่จะเอาชนะเวียดมินได้อย่างหมดจดและรวดเร็ว สหรัฐอเมริกาเริ่มกดดันให้ฝรั่งเศสยอมรับกลุ่มชาตินิยมต่างๆเพิ่มขึ้น ในลาว ผู้นำรัฐบาลเริ่มตระหนักในข้อวิพากษ์ที่รัฐบาลลาวอิสระพลัดถิ่น กล่าวหาว่าพวกเขาไม่ใช่อะไรอื่นใด นอกจากสุนัขรับใช้ของฝรั่งเศส และเริ่มรู้สึกหวั่นไหวกับลักษณะการปกครองแบบพ่อปกครองลูกของฝรั่งเศส ในเดือนกรกฎาคม ปี 1949 มีการลงนามในอนุสัญญาระหว่างฝรั่งเศสกับลาว ซึ่งดูเหมือนว่าจะให้อิสรภาพแก่ลาวมากขึ้น รัฐบาลลาวได้สิทธิในการควบคุมงานที่เคยอยู่ภายใต้สหพันธรัฐอินโดจีนมาก่อน ยกเว้นนโยบายด้านการเงินการคลัง และด้านภาษีที่ยังคงอยู่กับรัฐบาลอินโดจีนเป็นหลัก อำนาจอธิปไตยยังคงมีอยู่อย่างจำกัด ทั้งในด้านการป้องกันประเทศ การต่างประเทศและการยุติธรรม กองกำลังของสหพันธรัฐฝรั่งเศส ยังคงได้รับสิทธิที่จะเคลื่อนย้ายกำลังไปที่ใดก็ได้ในดินแดนลาว ทั้งนี้เพื่อสร้างประการป้องกันร่วมกันให้กับรัฐต่างๆของอินโดจีน และฝรั่งเศสยังคงไว้ ซึ่งสิทธิ์ที่จะเกณฑ์ชาวลาวเข้าเป็นกองกำลังผสมฝรั่งเศสลาว ภายใต้การบัญชาการของฝรั่งเศส ในขณะที่ลาวสามารถสมัครเข้าเป็นสมาชิกของสหประชาชาติได้ ในฐานะประเทศเสรี แต่นโยบายต่างประเทศต้องประสานกันอย่างใกล้ชิดกับสหพันธรัฐอินโดจีน และชาวฝรั่งเศสยังได้รับสิทธิสภาพนอกอาณาเขตเหนือดินแดนลาวต่อไป แม้แต่เจ้าบุญนำเองก็ยังยอมรับว่า เอกราชภายในสหพันธรัฐฝรั่งเศสนั้น ยังคงลักษณะแบ่งเป็นสองส่วนที่มีลักษณะขัดแย้งกัน แต่ตราบเท่าที่สงครามกับเวียดมินยังคงดำเนินอยู่ ชาวลาวนิยมฝรั่งเศสก็ยังมีความเชื่อว่าพวกเขาจำเป็นต้องได้รับการคุ้มครองจากฝรั่งเศส ถ้าบทบัญญัติของอนุสัญญาฉบับนี้ยากที่จะเรียกได้ว่าเป็นการให้เอกราชอย่างสมบูรณ์แก่ลาว แต่ก็พอจะชี้ให้เห็นสิ่งซึ่งก้าวหน้าขึ้นมากเมื่อเทียบกับข้อตกลงชั่วคราวในปี 1946 ในเดือนธันวาคม ปี 1949 มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้มีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้น สิ่งสำคัญก็คือการมอบเอกราชให้แก่ลาวอย่างมีสาระสำคัญ ภายใต้ข้อตกลงของอนุสัญญาเดือนกรกฎาคม ในสายตาของพวกเดินสายกลางในกลุ่มลาวอิสระนั้น เห็นว่าพอเพียงแล้วสำหรับพวกเขาที่จะเป็นหลักประกันการเดินทางกลับประเทศเพื่อเข้าร่วมในกระบวนการทางการเมือง ในทางตรงข้าม สมาชิกฝ่ายหัวรุนแรงซึ่งแตกกับฝ่ายผู้นำของกลุ่มลาวอิสระในกรุงเทพ ได้เข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับเวียดมิน